อีกนิดเดียวเพคะ
เฮ้ย ไอ้ผางไอ้ผาง ชุดดำอะ
ใครวะ
ร่างเหมือนกระเทยเลย มาแล้วนะ
ทำไมนะเพื่อน
ไปไหนล่ะ
เห็นผู้หญิงสามคนนั้นหรือเปล่า
เห็นเห็นเห็น
ทำไมวะ
มาถึง
เห็นแล้วทำไมวะ
แปลกใจไง
มีข้าวด้วยนะกูยิ่งเห็นข้าวกูก็ยิ่งหิวอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ใจเย็นดิ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
ได้ของไปขายด้วยเพื่อน
ใช่ใช่ ผมฝากไว้กับแม่แกก่อน
แปลกใจมากเลย
แม่แต่
ฮะ
แม่แต่ที่ผายเรียกแม่แก่
มึงรู้ไหมเนี่ยปีหน้าเนี่ย
ทำไม
เขาจะตัดคอปนัดดาแล้วเอาขึ้นฉากแล้วนะ
เป็นทำไมอ่ะ
ไม่แก่ไง
ไม่ใช่ ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอก นี่ ผู้หญิงสามคนนั้น
อืม
เธอแปลกใจว่าทำไม ถึงมาเดิน ในสถานที่แบบนี้ได้
นั่นน่ะดิ
และมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแต่งตัวดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาน่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะเพื่อนและที่สำคัญเนี่ยมีดอกไม้ธูปเทียนมีกับข้าวกับปลาของเขาข้าวหวานเต็มไปหมดเลย
อืม เฮ้ยแล้ว ก็นี่นั่นแหละก็เพราะกับข้าวกับปลานี่แหละกูเห็นเนี่ยเอาอย่างงี้กำลังหิวข้าวด้วยสามคนตามไปปล้นข้าวกินเถอะ
อะไรนะเพื่อนนี่แกหิวข้าวเหรอเนี่ย
เฮ้ย
หิวดิ
หิวหิวเขาก็บ่นหิวกันอยู่เนี่ย
ตอนแรกนะฉันตั้งใจว่าถึงบ้านนะจะให้เพื่อนน่ะได้กินข้าวกินปลาให้อิ่มท้องซะก่อนแต่พอมันมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่รู้แหละ
แล้วกว่าจะกลับไปถึงบ้านพอจะทนไหวไหม
โอ้โหมาตั้งหลายร้อยโลเราไม่กลับแล้วหาข้าวแถวนี้กินก่อน
แต่ผู้หญิงพวกนั้นมีกับข้าวมาด้วย
อืม
เอ๊ะแล้วจะทำยังไงดี
เอาไงดีเพื่อน
ไปทางนู้นน่ะ
ดูถ้าคิดไม่ผิดเนี่ยแสดงว่ากำลังไปวัดหลังวัง
แล้วไง
แผ่นดินพม่าเหนือกับพม่าใต้นี้แน่ๆเลย
ใช่ใช่
ฉันนึกออกแล้วถ้าหากว่าแกอยากกินข้าวใช่ไหมตามฉันมาเลยเพื่อนรีบมาเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปนะ ไปไปกินข้าวไว้
เอาเฮ้ ชมการแสดงกันต่อไปครับ
ถึงยัง
ถึงแล้วเพื่อนที่นี่แหละ
แล้วมึงจะพากูเดินเข้าไปทำไมเนี่ย แค่วนๆก็ถึงแล้วเนี่ย
อย่าขี้เกียจสิเบล
ผมก็ไม่ไม่ขี้เกียจนะหัวหน้า ผมมาเล่นได้ทั้งคืนนะ
เดินแค่นี้บ่นทีขับรถไกลหลายโลไม่เห็นบ่นเลย
ขับจนปวดหลังหมดแล้วอ่ะ
เอาไปเล่นงานไง
อ๋อเรื่องงานนี่นี่นี่
รายการนักนะ
เอาไง
นี่ ถ้าหากว่าเราคิดไม่ผิดผู้หญิงสามคนนั้นกำลังเดินทางมาที่นี่
อือ
อืม
เพราะว่าแผ่นดินพม่าเหนือพม่าใต้มีวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดเดียวก็คือที่นี่แหละเพื่อน
ครับ
ผู้หญิงพวกนั้นเนี่ยกำลังมาไหว้พระนี้แน่ๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเราย้ายพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยไปแอบแอบไว้ข้างหลังก่อน
ได้พระ แล้วกูเอง
ย้ายช่วยกันยกนะเพื่อนหนักหรือเปล่า
ยกพาคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เบล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหวได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย อาทิ้งทำไมอ่ะ
พระร่วง
บ้าไง
ร่วง ทำไมเล่า
นี่พระเขาไม่ได้ให้ยกองค์นั้น
จะทำไมล่ะเต๋า
อะไรเขาให้ยกองค์นี้ มึงจะมึงจะทิ้งทำไม
ไม่
ไม่ไม่องค์นั้นน่ะ
ให้ยก
ไอ้หายหลอนนั่นนะมึงเนี่ย
วางอันนี้พระลูกวัดไงองค์เล็ก
ไม่รู้
ตอนนี้เราไม่มีพระแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพระขึ้นมาใหม่
สร้างพระขึ้นมาใหม่
เพราะว่าถ้าหากว่า
อ๋อ
ผู้ผู้หญิงกลุ่มนั้นเข้ามาเห็นแล้วไม่เจอพระก็จะตกใจ
ใช่สิ
เราต้องทำให้ทุกอย่างมันเป็นปกติเหมือนเดิม
อ่า
อืม
เดี๋ยวมันไม่ยากหรอกเดี๋ยวไปดูก่อนว่าตรงนี้มีจีวรเก่าๆบ้างไหม
อ๋อ
อ๋อ
นะคอยดูต้นทางให้ด้วย
โอ้โห
ไปแล้วเอ้ยเอ้ยพูดถึง
อะไรอะไร
ไม่เป็นไร
ก็มึงเฮ้ยเฮ้ย
พูดถึงพระสมัยนี้
พระสมัยนี้ทำไมวะเนี่ย
พระสมัยนี้เราก็ไม่ไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนนะแต่ว่าเรา
นะ
เราสามารถพูดคุยกันได้
พูดกันได้แม้เรื่องศาสนา
ใช่เพราะว่ากูก็โดนเรื่องพระมากูก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรมากมายไง
เอออันนี้เราไม่ได้แต่งตัวนี่
เราไม่ได้แต่ง
เออ
ให้เปลี่ยนจีวรเราก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมล่ะเออใส่สีดงสีแดงไปไม่เอาสีเหลืองเหมือนเขา
อืม ครับ
แต่ว่าพระเดี๋ยวนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าไหนพระจริงพระปลอม
เออ
พระปลอมก็มีพระจริงก็มี
เลือกไหวไม่ถูกกันแล้วทีนี้
มีเรื่องเล่า
ฮะ
พระขึ้นหาชี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่งเอาอีกแล้ว
จริง กูพูดเรื่องจริงพระขึ้นหาชี
มันไปทางไหนวะ
ก็วัดหนองไก่เห่า
นั่น
มึงคิดดูดิไก่ยังเห่าแล้วพระจะเหลือเหรอ
โอ้โหหลวงพ่อ
นุ่ม
ก็ไก่เน่าไง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
เออเออ
วัดหนองไก่เห่าชีเขาก็ไปบวชอยู่ที่นี่พระขึ้นหาตลอดเลยอะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นหาเดี๋ยวขึ้นหาพระมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้
โอ้โห
มันมืดมองไม่เห็นน่ะ
อัปยศ
ชีก็มาปรึกษาสมภารนะดิ
เออ
เนี่ยสมภารฉันไม่ไหวแล้วนะพระขึ้นหาฉันตลอดเลยเอาไงดีสมภารก็เลยบอกเอาอย่างนี้ชีถ้าเกิดว่าพระขึ้นหาอีกอะให้เอาปากกาเมจิขีดไว้กลางหัวเลย
เออ อืม
มันลบไม่ออกอะ
ใช่
ชีจะได้รู้ว่าพระองค์ไหนขึ้นหา
เออ
พอตกดึกพระขึ้นหาจริงเว้ย
ไว้
ชีก็แอบเอาปากกาเมจิขีดไว้กลางหัวเลย
เออ
พอตกเที่ยงพระฉันเพลชีลงไปดู
เออ
มึงเชื่อไหมมีองค์ละขีดสองขีด
โอ้โห
เต็มวัดยันเนนน่ะ
หายแล้ว
เออชีโมโหดิ
เอาเลย
ก็เลยโมโหทีนี้ขึ้นไปกุฏิไปฟ้องเจ้าอาวาสเลย
เออ
กะว่ายังไงต้องฟ้องแน่วันนี้พอเปิดกุฏิไปปุ๊บไม่ฟ้องเลยย้อนกลับเลย
ทำไม
เจ้าอาวาสมีแปดขีด
โอ้โห
เยอะกว่าพระลูกวัด
หายหนักเลยไอ้ว่า
แล้วมึงรู้ไหมน่ะชีที่ไหนรู้ไหม
ชีที่ไหนเนี่ย
ปนัดดานี่แหละเขาไปบวชมา
แย่เลย
ตาเต้ยก็ตามไปบวช
ยังไม่เริ่มบวชเลยจะมาตีฉาบแล้ว
ยังไงเรามีมีเรื่องอะไรไหมเกี่ยวกับพระเนี่ย
มันมันกูไม่ไม่อยากเล่าอ่ะมันมันทุเรศมันน่าเกลียดทุเรศทุรัง
มันไม่ดีเลยเหรอ
คนฟังไม่ดีอ่ะ
มันเป็นยังไงล่ะเล่าให้กูฟังหน่อยสิ
ขอโทษขอโทษพระใหม่พระใหม่จะบวช
พระใหม่บวช
พระใหม่มาบวชไหม
เออ
เออเขาก็แบบว่าเป็นเดิมทีนะแกเป็นคนเจ้าชู้
อืม
นะทีนี้มันมีแม่ค้าอยู่คนหนึ่งแม่ค้าขายขนมถ้วย หาบขนมถ้วยเนี่ยผ่านหน้า กุฏิไปเออเออไอ้นี่พระองค์นี้เขาจะชูใช่ไหม
เออ
แซวเลย
เป็นไง
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ แซวแซวแล้วแม่ค้าขายขนมถ้วย
อ่ะ
ดูไหมน่ะดีไม่อาปากด่าเพราะเกรงใจพระเหลือง
อืม
ไม่เห็นเขาเป็นพระไง
ใช่
ไม่เป็นไรปล่อยไปวันหนึ่งวันที่สองมาเลย
ปล่อยไป ไม่
ผ่านอีกแล้วพระองค์นี้เห็นแซวอีกแล้ว
แซวอีกเหรอ
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ
น่าเกลียด
จะอ้าปากด่าเกรงใจพระเหลือง
ไม่ได้ไม่ได้
ปล่อยไป
ปล่อยไป
วันหนึ่งวันที่สองวันที่สามมาอีกแล้ว
ไม่
ผ่านหน้ากุฏิอีกแล้ว
เป็นไงครับ
พระองค์นี้เห็นแซวอีกแล้ว
แต่ว่า
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ ทีนี้แม่ค้าทนไม่ไหวแล้ว
เออ
ทิ้งหาบขนมถ้วยโครมเลิกผ้าถุงเลยนี่หน้าแตกมันแย่ พระน้อยหน้าที่ไหนเล่าเลิกจีวรเลยนี่ไม้แค่ขนมถ้วย
เป็นไง ฮะ ไหนวัดไหนเนี่ย
นู่น
มันมีเยอะ
ยุบไปแล้ว
วัดบ้านกูเหมือนกัน
อืม
เยลีเยลีบ้านแกอยู่หลังวัด
เออ
ชื่อเยลี
เออ
แล้วทีนี้เยลีแกปลูกต้นมะม่วงใช่ไหมเล่าแล้วทีนี้ต้นมะม่วงแกมันย้อยข้ามกำแพงไปวัด
เออ นั่น
หลวงพ่อก็เห็นเขาก็ไปสอยอะดิ
อืม
เยลีแกเป็นคนหวงของอ่ะแกเห็นก็หลวงพ่อมาทำอย่างนี้ได้ไงมะม่วงฉันไปแจ้งตำรวจเลย
อ่า อืม
ตำรวจตำรวจครับแกมาแจ้งเรื่องอะไรก็หลวงพ่อนี่ดิขโมยมะม่วงฉัน
บาย
โดนข้อหาบุกรุกทางอากาศ
นะ
บุกรุกทางอากาศไม่พออ่ะผ่านไปอีกวันเยลีแกนั่งซักผ้า
เออ นั่น
และที่นี้ตูดแกยื่นเข้าไปในวัดนะดิหลวงพ่อแกโมโหเข้า
อืม
คว้าไม้สอยมะม่วงได้แทงจุดอย่างนี้อุ้ย
เป็นไง
โมโห
เออ
ไปแจ้งตำรวจ
อืม
พระเอาอีกแล้วเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ดีเลยจับศึกเลยดีกว่ามาเอาไม้แทงตูดฉันหลวงพ่อบอกมึงนะผิดกูไม่ผิด
อืม ทำไม
เจดีถามผิดข้อหาอะไรพระบอกบุกลุกทั้งตูดน่ะ ตูดบุกลุกข้ามมาวัด
นะ
ถือว่าเป็นของวัด
เอาตุกชะโงกวัด นิสัยใช้ไม่ได้เยลี
ไม่ได้เยลีเนี่ย
พระนี่ก็แหม เห็นไม่ได้ เอาไม้เขี่ยเขานึกว่าเป็นขี้ไง อืม
นี่เลือกเด็กแล้วใช่ไหม
เรื่องอะไร
สามร้อยห้าสิบ
อะไรอ่ะ
ผ้าเช็ดตัวสบู่
พี่ นี่เขามันบ่อยไงเนี่ย
เลิกเที่ยวแล้ว
แล้วพี่ก๊อฟเขาบอกมา
แต่พอพูดสักกูนึกได้แก
อ่าเจอจีวรแล้ว
จีวรแล้ว
มา
ดีนะเนี่ยมีอยู่
ไม่ใช่สีเหลืองนะ
เก่า ทำไมอ่ะ
สีเหลืองไม่ได้เดี๋ยวทนายฟ้องอีก มาหาว่าล้อเลียน
กรมศาสนา
กรมศาสนานู่นนี่นั่นและพระเนี่ยนะสีแดงกูก็ไม่กล้าใส่แล้ว
อะไร
ทำไมอ่ะ
อย่าหาว่าล้อเลียนพระพม่าอีก ไปย้อมใหม่เอาสีชมพูดีกว่า
ไม่เคยพูด ทำไมอ่ะ
ผมผมไหม
กลัวในช่วงนี้กลัว
มึงจะกลัวทำไมเรา
เดี๋ยว
เออเราเป็น คนดีมีวิชา
เออ
ไม่ใช่วิชาไม่ใช่วิชาไสยศาสตร์อย่างนั้นแต่ว่าเรามีวิชาดีแบบว่ายังไงอะเราเก่งอะ
เก่งยังไงหรอ
เอาก็เก่งเรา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 ร้องแบบคนอื่นได้นี่
อ่ะร้องได้เรียนแบบได้
เออแบบ
จะหาว่าเราก๊อปปี้เปล่าไม่เอานะ
ไม่เอาเราเราเราก็ก๊อปปี้แต่ว่าเราก็เอามาโชว์
ไม่มีไม่มีนะ เอามาโชว์
เอามาโชว์
เออแบ่งแบ่งกันไปเออ
อ่ะร้องแบบใคร เอาเอาแบบใครจะฟังใคร
เอาแบบนี้เลยเนี่ย ชอบพรเทพ
พรเทพ
พรเทพเนาะ
พรเทพนะ
อืม
เอาพรเทพก่อนที่เขาจะร้องเขาต้องออกแขกก่อน
อ่า
เฮ้ ฮัชชะพรเทพบารมีแสงและจักรเมตตาหวาน เอาซะลำโพงแตกไป เอาฟังพรเทพร้องก่อนนะ
เล่นเล่นครึ่งวันทำไม
หวานหวานครับคุณนะ
เออ
เอาเสียงแบบพรเทพพรทวี
เอาเอาจักจักเลยนะ
เสียงหวานหวาน วิงวอนพรเทพพรทว
โอ้โหปรบมือหน่อยพี่น้อง
ี กราบแม่พ่อน้องพี่พวกพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วร้องอะไรขนาดนั้นน่ะ
พรเทพ
พรเทพ
เวลาไป
พรเทพมันร้องแล้วเจ็บคอไปหน่อย
มาอ๋อพรเทพร้องแล้วเจ็บคอ
มันเจ็บคอไปหน่อยร้องแบบว่าเรื่อยๆฟังแล้วคนดูชอบ
สบายหู
เอาท่าทางเข้ามาช่วย
ใครอ่ะ
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยแล้วน่าจะตายเต้นทำ
นี่ครับ
ลูกหมี
ดูบทบาทจากพระเอกลูกหมีหรือพระเอกเฉลิมชัยมาลัยนาค
เอ้
โอ้
ยพี่หมีเอา
มีเซ็งนะ
ทีที
เป็นทีลิเก
นี่
เฉลิมชัยไหววอ
ปรบมือหน่อยพี่น้อง
น น
อารางวัลมาแล้วครับ
อน
ขอให้ศรราม เอาเดี๋ยวไปร้องกันรับรางวัลก่อนดู เดี๋ยวเพื่อเราจะได้
เดี๋ยว
อ้าวเสียงเรียกเลยครับ
พี่หมีพี่หมีรับรางวัลนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คนบะไลอะไรก็ทำเหมือนด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ อะไรกับแพงแขน
รับรางวัลแบบเฉลิมชัยทำไงดู
นิ้วนิ้วนะครับ
เออทำไง นี่ ไหวแบบเฉลิมชัยรับรางวัล ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เนี่ย พี่หมีเล่นดิพี่หมี
พี่หมี
เอาเอาของมาฝากไว้ก่อน
อ๋อยังร้องไม่จบเลยเนี่ย
พี่ พี่หมีพี่หมี
เออเอาของฝากไว้
อ่ะต่อต่อไหม
คุณคุณอุ๊ด้วย ผ้านะพี่
อ่ะปีผ้าต่อ เออ
โอ้โห
เฉลิมชัยไหววอน ร้องก่อน
ด้านหน้าพี่
โอ้
พี่ นึกเนื้อพี่
เมา
โอ้
นึกว่านึกเนื้อไม่ออก
เออ
เอาเดี๋ยวนี้เขาเมาตลอด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โหพี่หมี
พี่หมีกินวุ้นคู่มา
ยังหิวข้าวอยู่ไหมเนี่ย
เอามากินก่อนได้ป่ะ
ยังหิวอยู่หรือเปล่า
หิวดิ
หิวอะไรเลยเดี๋ยว
ไปไงต่อ
เอ๊ะทำไมเขา เขาไปอ้อมที่ไหนกันนะไม่ถึงวัดเลย
เอออีพวกนั้นก็ยังไม่ถึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
กับ ข้าเป็นลูกน้องเจ้านะ อย่าทำกับข้าแบบนี้ อุ้ย
เออไหม โอ้โหนึกว่าหลวงพ่อแย่นั่น
โอ้โห ทำไมล่ะเนี่ย
ไอ้หมีเอ้า
อ่านเชื่อไว้เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
อย่าล่ามล่ามพระไว้ เดี๋ยวก่อนนะต้องพระต้องเก่าๆเราต้อง ทำฝุ่นเกาะไว้
อันนี้คืออันนี้ทำอะไรวะเนี่ยฝุ่นเหรอ
เอ้าให้ฝุ่นเกาะเออพระพุทธรูปไง ไม่เห็นองค์นั้นเหรอที่ย้ายไป ต้องให้เก่าๆเลยวัดนี้โอ้โหอยู่เป็นหลายร้อยปีแล้ว ใช่ละ
ใช้มือตบก็ได้ไม่เคืองหรอก
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่ม
ก็เก่าๆถึงจะเหมือนจริง
พ่อหนุ่ม
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เกศพระ
เกศพระ
ใช่
จะตรงก็ไม่ตรงทำไมงอซ้ายจังล่ะ
ถ้ามันยาวมากมันจะไม่ค่อยแข็ง
หลายปีแล้ว
อะไรไม่ค่อยแข็ง
มันจะไม่ค่อยอยู่ตั้งอย่างเงี้ย
อ๋อมันตั้งไม่
ไม่มัน
เออถ้าเกิดมันสั้นแค่นี้มันก็ตั้งได้ทีนี้มันยาวไง
ได้ อ๋อ
เออ
มันก็มีห้อยบ้างอะไรบ้าง
เอาลงมา
ไม่ทำร้ายไม่กระทั่งเจ้าของ
มา
เนี่ยแล้วจะกินไหมเนี่ย
เออแล้วก็
บูคุณอุ่นอะไรเนี่ย
โอ้ยคุณอู แล้วก็ฟังนะเพื่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาข้าวมาถวายรอให้เขากลับกันไปก่อน
ได้
แล้วเราค่อยกินอย่าให้เขาจับได้ว่าเรา
โอเค
องค์หญิงเพคะ
ปลอมเป็นพระ
องค์หญิงเพคะถึงแล้วเพคะ
มาแล้ว
รูปร่างเหมือนแมงชอนเหมือนกันนะกูเนี่ย
ที่นี่แหละที่นี่แหละวัดศักดิ์สิทธิ์มากบอกเลย
โอ้ยจริงเหรอวะทำไมทำไมมันแบบ
จริง
ดูล้างๆน่ากลัวอะ
โอ้ยมันจะล้างยังไงเล่าโอ้ยิ่งเก่ายิ่งขลังยิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยว
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ที่ให้องค์หญิงก่อน
เออเออดีดี
รอแป๊บนึงนะ
เออเออ
เอ๊ะมันจะนับถือกูไม่ได้รูปร่างเนี้ย ไม่ต้องแย่
ไม่ตาย
ล่วงหมดเลยอ่ะ
แล้วมีมาแค่นี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ทำไงอ่ะ ตายแล้ว อุ้ยเปื้อนฝุ่นหมดเลยอ่ะ มีผงเต็มเลย
เอาไงดีอ่ะได้นะดิ
เอาไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยจริงวะเนี่ยเสียดายของ
เอาไงอ่ะ สะอาดแหละ
ไม่ได้แดกดีซะมั้งวันนี้ หมดแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็เลอะ เอาไม่ออกอ่ะ
มันติดดินนะดิ
ระวังกลางล็อกนะลูก
โอ้ถ้า
กลาง
ถ้าเข้าหมดกูก็ยกมือไหว้ไปแล้วเมื่อกี้
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยไก่ของโปรดด้วยอ่ะ ฝุ่นเต็มเลย
โอ้ยชิบหายไม่กลัวลวดเลย โอ้มึงอมไม่กลัวลวดเลยสักนิด
แค่เนี้ยก็สะอาดแล้วก็ถวายของได้แล้วเออ
เออเออเออ
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
โอ้โห ขอโทษนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ อย่าไม่ถวายเจ้าค่ะ ขอคืนก่อนหรือว่าหลวงพ่อจะหิว
ไม่เอา
ตายแล้วยังไม่ได้จุดธูปถวายของเลยจะมากินก็ไม่ได้
เออ
นี่
งามไส้ได้ใส่ชุดจีนไปไหว้พระ
มากันเนี่ยนะ
เออ
มามากันเนี่ยนะไม่เคยทำความสะอาดกันเลย
ใช่ดูวัด
ฝุ่นฝุ่นเต็มไปหมด
เออ
ไปหาไม้กวาดก่อน
จริงๆมาทำบุญนะต้องทำความสะอาดบ้างนะ
อุ้ยไม่มีไม้กวาดเลยอะมีมีมีอะไรมาบ้างไหม
โอ้โหไม่มีเลยก็รีบมาไม่ได้เตรียมแล้วใครจะไปรู้ว่าสกปรกขนาดนี้
เอาไงดีอะ
เอา ลูกศิษย์
หืม
อีนี่ตูดบุกลุก เอาที่มึงไม่ผิด
กูไม่มีไม้กูจะเอาอะไรแหย่มันดีวะ
อาตี
ใช้อะไรเช็ดดีอะ
เออใช่อะไรอ่ะ
ไหนเป็นกูหน่อย ได้
ของหน้าผู้สาวชายเอาแล้วนะ
ไม่มีไม้เอาเกตกูไปก่อน
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก
เอานะ
อืม
ไม่มีใครเห็น
โอ้ยฟางเอ้ย มึงไม่ได้ดูแล้วมึงใส่ชุดอะไร
ไม่มีใครแล้ว เออเป็นไง สะอาดไหม
มัน มันมีที่หน้าวะยังไม่สะอาดเลยน่ะ
ที่หน้าเหรอ อุ๊ยตายแล้ว
มันปวดอะไร
แล้วแล้วผ้าก็ไม่มีซะด้วยอ่ะ
เออมันต้องเช็ดเพราะว่าเปิดมากเลยอ่ะ
เอางี้ละกัน
เออ
ถอยมาใหม่
เออเออเออ
ยังสะอาดอยู่
ดีดีดี
เธอ ทำไมสายตาหลวงพ่อองค์นี้แปลกๆวะ
เฮ้ยไม่หรอก
ไม่มีอะไรหรอกนะ
เออเช็ดเช็ดเถอะ
เผื่อเผื่อมีคนยุ
เอ้ยกลัวว่ะหลวงพ่อองค์เนี้ย
อ้าวศักดิ์สิทธิ์ไง
ไม่เอาดีกว่าเอางี้ละกัน
เออเออเป่าเป่า แรงอีกนิดนึงที่เผื่อฝุ่นไม่ออก
อะไรอีกเหรอ
พระนอนแล้วพระนอน
หลวงพ่อเปลี่ยนปางได้ปะวะเนี่ย
โยมเอาขี้มาเฟี้ยงปะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเออเดี๋ยว
ใช่แค่นี้ก็สะอาดแล้ว ฮะ
ขอ
มีอะไร
ขอบ้างได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
ได้เลย
เออเออเออ
จัดสิจัดจัดเลย
เออเออ งั้นเดี๋ยวขอมั่ง
กว่าจะได้แดกพวกมันนี่ทรมานเนาะ ซื้อกินก็จบแล้วกูเนี่ย ควันขโมง
สาธุหลวงพ่อ ถ้าเกิดว่าลูกนมใหญ่เท่าล้อรถสิบล้อลูกจะเอาโคโยตี้แบบที่หลวงพ่อชอบมาแก้บนเลยเจ้าค่ะสาธุ
ไปกดตังค์ให้อินนี่ที่ นั่งให้มันทำมากูจะได้เจอโคโยตี้มั้ง
อะไร
เฮ้ยมึง
ฮะ
ที่ปักที่ปักธูปอะ
ที่ปากทูบอ๋อทางนี้ป่ะนี่นี่นี่ฝั่งนี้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 ดูสิ มีไหม
ไม่มีว่ะ
ทางนู้นล่ะทางนู้นทางบนทางนู้น
นับถือกูไหมเนี่ย
มีเปล่า
ไม่มีว่ะ
ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ แอบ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 ดูหน่อยชะโงกหน้าแอบแอบดูหน่อย
แหมขนมถ้วยนาแตกมันแย่เชนะ
ระวังเกตด้วย
เอ้ย ไม่มีว่ะข้างบนน่ะ
งั้นปักเลยปักปักไปเถอะ
เออเอองั้นปักเลยนะ สาธุ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
ลูกลูกศิษย์
อะ
หวานเอาเสียนออกที
เออ ถูกเลยมีเสี้ยน
แปะทองหน่อยโอ้ยมีแปะทองด้วยเหรอเนี่ย
เออเออแปะ
พกมาด้วยเหรอ
พกมาดิเราไหว้พระต้องแปะทองสะสม
อุ้ยดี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 
แต่ปิดทองไม่ธรรมดานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องมีจังหวะ
จังหวะอะไรอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวมึงดู
อ่ะเตเดงเตเดง
โอ้โห
เตเดงเตเดง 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 อะไรอะไรอะไร
ไม้แค่ดอกถ้วน
เฮ้ย อะไรแค่นั้นนะนะ
เออว่ะแต่มันเล็กมากเลยว่ะมึงนี่เล็กกว่าอันนี้
โอ้ ใครช่างกินไว้ตรงนั้นน่ะ
โอ้
อภินิหาร
เออ
มันใช่
เอาไปทิ้งได้ไงเป็นพระอยู่
มันว่า
ฮะ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี มีอะไรจะถวายแก้บนก่อนเฮ้ยบนด้วยเหรอ
ฉันขอไหม เออบนขอให้ถูกหวย
นี่จะกินขนมเปี๊ยะกันแล้ว
เฮ้ยดีดี
ดี
โว้ย
วันนี้ก็เลยมาแก้บน
ขนมเปี๊ยะ
เออแสดงว่าได้ใช่ไหม
แต่ที่เห็น ได้สิได้สิ
โอ้โห
แต่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนะ
อะไรอ่ะ
ประทัด
อุ้ย
หลวงพ่อ หลวงพ่อเปลี่ยนปางได้อะ
โอ้
ตัวนั้นเจ้าคะ
เอ้ยหลวงพ่อชอบชอบแบบเสียงดังๆใช่ไหม
เออเออได้
เออ
แหละนี่แหละ
เออ
ดังแน่ปีเนี้ย
เออ
เฮ้ยแล้วไปตรงไหนอะ
ก็นี่ไงบนหัวนี่ไงบนหัวเนี่ย
โอ้บนหัวเลย
ใช่ลงมาเลยทันทันทันอ่ะ
ใช่ใช่ใกล้ๆหูเนี่ยแหละดัง
เออ ดังแน่ปีเนี้ย
ปีนี้ได้เป็นนางเอกแล้วล่ะ
เออ
ยังยังไม่ตายค่ะ
ลูกศิษย์
เอ้ยดีดีที่ตรงนี้สวย
ไปไหนกันซะแล้ว
อุ้ยอุ้ยพ่อ
มันล่วงของมันเอง โอ้ย แค่นี้ก็ไม่รอดแฮะ
เออ ดีดี
เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะ เอานะ
นะ
อ่ะเอาเอา
ลูกศิษย์ ไม่มากูธุดงค์แล้วนะ
นี่ ดังแน่
โอ้โห
แน่นอน
ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง
ตามองหญิงว่าตามองหญิงมา เอาหญิงก่อน
ฟัง กูไม่ได้เล่นมุกนะ
ทำไมอ่ะ
มึงดูในหูกูดิ ประทัดพ่องกระเด็นเข้าหู นี่เป็นไงล่ะ
องค์หญิงไหมคะองค์หญิงไหม
ดัง
เฮ้ย
คะ
เพื่อนมานี่ก่อน
องหญิงเพคะ องหญิง
เฮ้ยทำไมเคี้ยวข้าวดังจังเพื่อน
ยังไงจ๊ะ
อะไรนะ
คะ
ทำไมเคี้ยวข้าวดังจัง
เป็นยังไงบ้างพี่
พากูไปศึกทีเถอะ
โอ้
ใจเย็นๆเพื่อน
เรียบร้อยไหมคะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่อยากจะพูดศักดิ์สิทธิ์จริงไหมคะ
ลาพอช่วยฟ้าแล้ว
หญิงได้ยินเสียงอะไรดังๆก็ไม่รู้
เราไปแล้วไปแล้ว
แก้บนไหมคะ
องค์หญิงมีแก้บนไหมเพคะ
เราไม่มีครับ
ไม่มี
โอ้
พี่
เพคะ
ทำไมเลอะเทอะแบบนี้ล่ะจ๊ะ
สะอาดสุดแล้วเพคะองหญิง
ใช่เพคะ อ๋อ
แก้บนเอ้ยขอพรเลยเพคะ
มึงดูที่เขาเอาพลุมาเปล่า
ไม่น่าจะมีนะเพื่อน
ไม่มีนะ
สาธุ
เจริญพร
ข้าแต่องค์พระปฏิมากรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าแพรสยา
แปสยา
ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระองค์
ชื่อแปสยา
จงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เหม็นจังพระคุณเจ้า
เดี๋ยวสาบให้ฟันเหยินเลย
ไม่ทันแล้วมั้ง
เป็นเลย
เสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงอะไรอะพี่
ไม่เห็นได้ยินเลยเพคะ
ไม่ได้ยินจริงเหรอไม่ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินเพคะหูแว่วเพคะ
ให้ออกไปจากชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ชาวประชา จงอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
แปสยา
และสิ่งที่สำคัญ ขอให้เสด็จพ่อของหญิง ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรง
ใจงามซะด้วย
จากข้าพเจ้าแพรสยา พระราชธิดา ของเสด็จพ่อมังสุรเดช สาธุ
เพคะ
ลูกสาวไอ้มังสุรเดชนั่นเหรอ
เพคะองหญิง
เสร็จแล้วจ้าขอบคุณมากเลยนะ
ไป
เอาละครับ
พี่บอกให้ก่อน
คว้าข้อมือได้ไม่ต้องทักต้อง